บทที่201เงาปริศนา ครูหนึ่งซีหยุนจือบอกกับพวกนางว่า พวกเจ้าคิดว่าองค์หญิงคนนี้จะเหมือนนางกำนัลฝ่ายในที่จะสั่งสอนได้ตามใจชอบอย่างนั้นหรือ เจ้าไม่เห็นหรือว่าตอนที่นางเข้าวังมีองครักษ์ติดตามมาด้วยมากมายแค่ไหน หลู่อี้ตอบกลับทันควัน มีองครักษ์ติดตามมาก็ไม่เห็นจะน่ากลัวทหารองครักษ์ในวังของเราก็ไม่ได้มีน้อยไปกว่าทหารของนาง หากต้องสู้กันจริงๆก็มีแต่ฝ่ายของนางนั่นแหละ ที่จะต้องพ่ายแพ้ เสี่ยวเฮยยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูเมื่อได้ยินหลู่อี้และหลู่เย่พูดเรื่องนี้อย่างสนุกปากก็พูดเสียงดังจากนอกประตูเข้ามาว่า พวกเจ้าคิดว่านี่เป็นเรื่องที่พวกอันธพาลบาดหมางกันหรือไง ใครมีพวกมากกว่าฝ่ายนั้นก็จะชนะงั้นหรือ คืนนี้ข้าต้องบอกให้เจ้าอี้สั่งสอนพวกเจ้าสักหน่อยแล้ว เสี่ยวเฮยนับได้ว่าเป็นคนสนิทคนหนึ่งของซีหยุนจือเขารู้ว่านายหญิงย่อมไม่ถือสาคำพูดคำจาของเขาชายหนุ่มจึงกล้าพูดหยอกล้อหลู่อี้และหลู่เย่เช่นนั้น แต่ถ้ามีคนอื่นอยู่ในตำหนักเสี่ยวเฮยก็คงไม่กล้าพูดแบบนี้ หลู่อี้และหลู่เย่หน้าแดงด้วยความเขินอาย ขณะที่พวกนางกำลังเตรียมจะต่อปากต่อคำกับเสี่ยวเฮย จู่ๆขันทีคนหนึ่งเข้ามาในห้องและคุกเข่าต่อหน้าซีหยุนจือก่อนจะพูดว่า ฮองเฮาองค์หญิงแห่งแคว้นหลิวฉิวนามว่าเหมยจือมาขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ พวกเราไม่ต้องเหนื่อยไปหานาง นางก็มาหาถึงที่นี่ เดี๋ยวข้าจะจัดการกับนางเอง หลู่อี้ยังคงใจร้อนเหมือนเคยนางถลกแขนเสื้อเตรียมจะเปิดศึกกับองค์หญิงแต่กลับถูกซีหยุนจือห้ามไว้ จากนั้นนางก็หันไปบอกขันทีว่า เชิญองค์หญิงเข้ามาเถิด ไม่ว่าสตรีผู้นี้จะมีเจตนาใดก็ควรจะได้พบหน้ากันสักครั้ง ขันทีออกจากตำหนักเพื่อไปบอกคนด้านนอกไม่นานก็เห็นสตรีหน้างดงามในอาภรณ์หรูหราเดินเข้ามาในตำหนักโดยท่วงท่าสง่างาม ซีหยุนจือนั่งอยู่บนที่นั่งประจำตำแหน่งฮองเฮาโดยสีหน้าสงบนิ่ง พอองค์หญิงเหมยจือเดินเข้ามาในตำหนักก็ทำความเคารพฮองเฮาด้วยท่าทางนอบน้อม ดูเหมือนนางจะได้รับการฝึกฝนมาจากแคว้นหลิวฉิวเป็นอย่างดี ถวายพระพรฮองเฮาเพคะ องค์หญิงสื่อสารได้โดยใช้ภาษาแคว้นหนิงได้อย่างชัดเจนและถูกต้องซีหยุนจือพูดกับนางด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ไม่ต้องมากพิธีลุกขึ้นเถิด ขันทีทั้งสองยกเก้าอี้ตัวหนึ่งมาให้องค์หญิงนั่ง นางกล่าวขอบคุณซีหยุนจือก่อนจะนั่งลงอย่างเรียบร้อย ชุดหรูหราของนางยาวมาคลุมปลายเท้าแล้วแผ่ขยายออกมาอย่างงดงาม ทำให้นางดูคล้ายกับรูปปั้นแสนสวยที่อยู่บนดอกบัวบาน ซีหยุนจือเพียงแต่คิดในใจเท่านั้น ยังคงสนทนากับองค์หญิงด้วยใบหน้ายิ้มแย้มต่อ องค์หญิงนั่งเรือมาไกลทำไมไม่พักที่ตำหนักให้หายเหนื่อยก่อนเล่า องค์หญิงเหมยจือขอมตัวคารวะซีหยุนจืออีกครั้งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนอ่อนหวาน ฮองเฮาคือพระมารดาของแผ่นดินเหมยจือไม่กล้าชักช้าอยากรีบนำของกำนันจากแคว้นหลิวฉิวมาถวายฮองเฮาก่อนเพคะ พูดจบองค์หญิงก็ยกมือให้สัญญาณนางกำนันสองคนเดินถือกล่องเข้ามาคุกเข่าคารวะต่อหน้าซีหยุนจือก่อนจะยกกล่องนั้นขึ้นเหนือหัวเพื่อเตรียมถวายฮองเฮา องค์หญิงเหมยจือลุกขึ้นยืน แล้วเดินมาหยุดอยู่ข้างๆนางกำนันทั้งสองจากนั้นก็เปิดกล่องออก ข้างในเป็นตุ๊กตากระเบื้องเคลือบสีทอง องค์หญิงเหมยจือชี้ไปที่ตุ๊กตาในกล่องพร้อมกับอธิบาย นี่เป็นตุ๊กตากล่อมนอนเพคะ เป็นสมบัติในคลังหลวงหม่อมฉันตั้งใจนำมาถวายแด่ฮองเฮาโดยเฉพาะเลยนะเพคะ ซีหยุนจือกล่าวปฏิเสธไปครั้งหนึ่งแต่องค์หญิงเหมยจือก็ยังยืนยันจะมอบของสิ่งนี้ให้ซีหยุนจือจึงรับมอบตุ๊กตาตัวนั้นไว้ องค์หญิงเหมยจือยังพูดต่อไปว่า หากฮองเฮาไม่รังเกียจก็สามารถวางตุ๊กตาตัวนี้ไว้ที่ห้องบรรทมจะช่วยให้นอนหลับสบายเพคะ ซีหยุนจือมองตุ๊กตาก่อนจะพยักหน้าให้ยิ้มยิ้มตอบกลับไปว่า ขอบคุณน้ำใจองค์หญิงมากหากของชิ้นนี้ช่วยในการหลับนอนได้ถ้าอย่างนั้นข้าจะลองนำไปวางไว้ในห้องบรรทมก็แล้วกัน จากนั้นนางก็สนทนาเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติของคนในแคว้นหนิงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่องค์หญิงเหมยจือจะขอตัวลาซีหยุนจือเดินไปส่งอีกฝ่ายถึงประตูทั้งสองสนทนากันอย่างถูกคอก่อนจะแยกย้าย เมื่อกลับเข้ามาในตำหนักหลู่อี้ก็ถามนายหญิงว่า ฮูหยินเจ้าคะท่านจะนำของชิ้นนี้ไปวางไว้ในห้องนอนจริงๆหรือข้าว่ามันแปลกๆอยู่นะเจ้าคะ ซีหยุนจือหันไปพิจารณาตุ๊กตากระเบื้องเคลือบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ของชิ้นนี้ช่วยในการหลับนอนข้าเองก็หลับเป็นปกติแล้วจะเอาไปวางในห้องนอนทำไมเจ้าเอาไปเก็บไว้เถิด ขณะที่หลู่อี้กำลังนำของชิ้นนั้นไปเก็บ แต่ซีหยุนจือกลับทำท่าทางเหมือนเพิ่งนึกบางอย่างออกจึงรั้งนางเอาไว้ เดี๋ยวก่อนเอามาให้ข้าดูอีกสักรอบ หลู่อี้ส่งของชิ้นนั้นให้ซีหยุนจือ จากนั้นหญิงสาวก็ถือตุ๊กตาตัวนั้นไปที่ห้องหนังสือ ปูฐานส่งคนมาบอกซีหยุนจือว่า วันนี้เขาไม่กลับตำหนักคุณหนิง ให้นางรีบนอนและพักผ่อนให้มาก ไม่ต้องรอเขา ซีหยุนจือจึงยืนนิ่งอยู่หน้าประตูครู่หนึ่ง นางคิดในใจว่า หากอะไรเกิดก็ให้มันเกิด ก่อนจะสูดลมหายใจลึก พยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเอง หลังจากกินข้าวเสร็จซีหยุนจือก็พาเสี่ยวอันและเสี่ยวอี้เข้านอน นางรู้สึกเพลียเล็กน้อย จึงกลับไปพักผ่อนที่ห้องตั้งแต่หัวค่ำ ในฝันนางเห็นภาพของปู้ฐานเมื่อครั้งที่ทั้งสองรู้จักกันใหม่ๆ สายตาเย็นชาของเขาจ้องมองมายังนาง แววตาเย็นเยียบคู่นั้น ราวกับน้ำแข็งในฤดูหนาว ที่บาดลึกเข้ามาในหัวใจของซีหยุนจือ บางครั้งนางก็ยังเคยแอบสงสัย เมื่อก่อนที่ปู้ฐานเย็นชากับนางเหลือเกิน แล้วนางผ่านช่วงเวลานั้นมาได้อย่างไร อาศัยเพียงความกล้าอย่างเดียวงั้นหรือ เมื่อคิดทบทวนเรื่องราวแต่หนหลัง การแต่งงานของนางกับปู้ฐาน หาใช่เกิดจากความรักของทั้งสอง ปู้ฐานไม่ได้รักนาง นางเองก็ไม่ได้รักเขาเช่นกัน แต่หลังจากแต่งงานกันแล้ว นางกลับมีความรักให้เขาอย่างแท้จริง จึงทนไม่ได้ที่เห็นเขาแสดงท่าทีเย็นชาใส่ ไม่ต่างอะไรกับตอนนี้ ที่นางหลงรักผู้ชายนามว่าปู้ฐาน อย่างเต็มหัวใจ เขากลายเป็นคนที่มีความหมายต่อหัวใจของนางมากที่สุด ขอเพียงได้อยู่กับปู้ฐาน แม้จะลำบากเพียงใดนางก็ไม่กลัว มีเพียงสิ่งเดียวที่นางกลัวในตอนนี้ก็คือ วันหนึ่งข้างหน้า ถ้าเขาเริ่มเบื่อนาง และกลับมาแสดงท่าทีเย็นชาใส่ เหมือนอย่างที่เคยทำในอดีต เมื่อก่อนนางอาจจะรู้สึกว่า การที่ปู้ฐานแสดงท่าทีเฉยเมยในบางครั้ง ไม่ส่งผลกระทบอะไรกับนางมากนัก แต่ถ้าเกิดขึ้นในตอนนี้ นางคงรับไม่ไหว หรืออาจจะเสียใจจนเสียสติก็เป็นได้ ปูฐานไม่กลับตำหนักเพียงคืนเดียว ก็ทำให้ซีหยุนจือกระวนกระวายได้ถึงเพียงนี้ นางไม่อยากคิดเลยว่า หากวันหนึ่งเขามีสนม และหมดความสนใจในตัวนางจริงๆ เขาจะเฉยเมยและเย็นชากับนางเพียงใด เมื่อคิดเรื่องนี้วกไปวนมา ก็ทำให้ซีหยุนจือนอนหลับไม่สนิท ขณะที่กำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่นั้น พลันรู้สึกว่ามีใครมายืนอยู่ข้างๆหญิงสาว พยายามลืมตามอง แต่ก็ไม่เห็นใคร จึงคิดไปว่านางคงตาฝาด หรือไม่ก็อ่อนเพลียเกินไป แต่พอลุกขึ้นนั่งเตรียมจะลงจากเตียง เพื่อไปดื่มน้ำ จู่ๆหญิงสาวก็รู้สึกแปลกๆ ราวกับบรรยากาศในตำหนักคืนนี้ไม่เหมือนเดิม ในความมืดเหมือนมีดวงตาคู่หนึ่ง คอยจ้องมองนางอยู่ตลอดเวลา หญิงสาวสะบัดศีรษะเพื่อขับไล่ความคิดที่สับสนและเดินไปหยิบกาน้ำชาพร้อมกับถ้วยมาถือไว้ ขณะที่กำลังรินน้ำ จู่ๆก็มีเงาดำเคลื่อนผ่านด้านหน้าไปอย่างรวดเร็ว ซีหยุนจือร้องด้วยความตกใจ ก่อนจะปล่อยถ้วยน้ำชาในมือหล่นลงพื้นแตกกระจาย นางเบิกตาโพลง มองตามทางที่เงาดำเคลื่อนตัวผ่านและทะลุฝาผนังออกไป หญิงสาวตะโกนเรียกทหารองครักษ์ด้วยความตกใจ เนื่องจากเวลานี้หลู่อี้และหลู่เย่ไม่อยู่เพราะพวกนางเป็นสตรีที่แต่งงานแล้วดังนั้นในเวลากลางคืนซีหยุนจือจึงอนุญาตให้ทั้งสองกลับบ้านได้ เสียงตะโกนของฮองเฮาทำให้นางกำนัลสี่คนที่เฝ้าอยู่หน้าประตูวิ่งเข้ามาหาเมื่อเห็นถ้วยน้ำชาแตกละเอียดอยู่บนพื้นพวกนางก็รีบเข้ามาจัดการเก็บกวาดเศษกระเบื้องเหล่านั้น ฮองเฮาไม่เป็นอะไรนะเพคะ หนึ่งในนางกำนัลถาม สายตาของซีหยุนจือยังคงจับจ้องอยู่ที่กำแพงเสียงของนางกำนัลเรียกสติของหญิงสาวกลับมาซีหยุนจือเพียงส่ายหน้าแล้วตอบว่า ข้าไม่เป็นอะไร นางกำนัลเห็นฮองเฮายังคงอยู่ในอาการตกใจมากจึงเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ฮองเฮาให้หม่อมฉันไปถวายรายงานฝ่าบาทที่ตำหนักหยางซินไหมเพคะ หรือจะให้เรียกหมอหลวงไหมเพคะ ซีหยุนจือสูดลมหายใจเข้าลึก เมื่อเห็นว่านางกำนัลแสดงท่าทีห่วงใยถึงเพียงนี้ จึงพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องรอดึกแล้ว ฝ่าบาทเองก็คงกำลังพักผ่อนพรุ่งนี้ครบกำหนดหมอหลวงต้องมาตรวจร่างกายพอดีคอยให้ตรวจตอนนั้นก็แล้วกัน เมื่อนางกำนัลรับคำซีหยุนจือก็อนุญาตให้พวกนางกลับไปพักผ่อนได้ หญิงสาวหันกลับไปมองผนังที่เงาดำมืดนั้นทะลุผ่าน ก่อนจะพยายามระงับความฟุ้งซ่านในหัวแล้วกลับไปนอนดังเดิม
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ